อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสี่ นะคะ คณิตศาสตร์ ป ห้า เล่มสอง บทที่ เจ็ด รูปสี่เหลี่ยม เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามข้อกำหนดนะคะ อ่ะ ทีนี้อุปกรณ์ในการที่เราจะต้องมีในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ นั่นก็คือ มีไม้บรรทัด ดินสอยางลบ แล้วก็ไม้โปรเทคเตอร์นะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขามีการกำหนดขนาดองศาของมุมมาด้วยนะคะ เราก็จะต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์ในการ วัดองศาของมุมเพื่อที่จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามที่กำหนดนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เอ บี ซี ดี ที่มีด้านยาวด้านละ สามจุดห้า เซนติเมตร และมุม เอ ดี ซี มีขนาด หนึ่งร้อย องศา ถ้าให้เป็นความยาวของด้านและขนาดของมุมมาแบบนี้นะคะ ขั้นแรกเลยให้เราสร้างด้านขึ้นมาหนึ่งด้านก่อนในให้เป็นด้านฐานนะคะ เราก็ให้ชิด ให้ชิดขอบล่างไว้นะคะ ลากเลย สามจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ทีนี้เราอย่าเพิ่งตั้งชื่อนะคะ ให้เรา ให้เราวัดขนาดของมุมก่อน เดี๋ยวเราค่อยตั้งชื่อที่หลังนะคะ ก็คือให้มุม เอ ดี ซี มีขนาด หนึ่งร้อย องศา เมื่อเรายังไม่ได้ตั้งชื่อของส่วนของเส้นตรงนะคะ เราก็จะสามารถเลือกทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ ให้เป็นมุม D นะคะ ในที่นี้ขอเลือกเป็นทางขวาค่ะ ให้จุดปลายของส่วนของเส้นตรงอยู่ที่กึ่งกลางที่ไม้โปรเทคเตอร์นะคะ อ่า แล้วก็แนบไปกับเส้นศูนย์องศานะคะ เราก็ดูว่าเส้นศูนย์องศาของเราอยู่วงนอกหรือวงใน ในที่นี้อยู่รอบวงนอกนะคะ อ่า รอบวงนอกเราก็ดูว่า หนึ่งร้อยสิบ องศาอยู่ตรงไหน พอเราเจอแล้วนะคะ เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ อ่ะ ทีนี้ เราก็ลากเลย อ่ะ ให้ได้ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่ะ พอเราลากแล้วเดี๋ยวเราก็สามารถกำหนดตรงนี้ได้ว่าเป็นมุม D นะคะ อ่า มุมนี้ก็ หนึ่งร้อย องศา อ่ะ ทีนี้เราก็ เราก็เติมด้านอื่นๆนะคะ เพื่อที่มันจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เราก็สร้างไปเลย ลากไป สามจุดห้า นะคะ เพราะว่าด้านแต่ละด้านเนี่ยยาว สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่ะทีนี้พอเรา พอเรา ได้แล้วเนาะ เราก็มาใส่ชื่อมุมแต่ละมุม อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ความยาวของด้าน ใส่ด้านเดียวก็ได้ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ หนึ่งขีดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน A B C D ที่มีมุม A D C มีขนาด หนึ่งร้อย องศาตามที่โจทย์ต้องการแล้วค่ะ อ่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่สองได้เลยค่ะ อ่ะ ข้อที่สองนี้นะคะ เขาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว E F G H มีส่วนของเส้นตรง E F ยาว สองจุดห้า เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง F G ยาว ห้า เซนติเมตร และมุม E F G มีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อ่ะ ทีนี้ ถ้าเราลองวาดรูป วาดรูปคร่าวๆนะคะ อ่ะ รูปคร่าวๆ สี่เหลี่ยมรูปว่าว ก็นั้นหน้าตาประมาณนี้ ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ มีด้านที่ยาว ห้า เซนติเมตร คือด้านยาวเนี่ยจะยาว ห้า เซน อ่ะ เราก็ใส่ไว้ ด้านสั้นเนี่ยก็จะ สองจุดห้า เซน เขาบอกว่า เอฟ จี อ่ะ สมมติว่าให้ด้านนี้เป็น เอฟ จี แล้วด้านนี้เป็น อี เอฟ อ่ะ อี เอฟ จี ด้านนี้ก็ต้องเป็น H นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็มุม อี เอฟ จี คือมุมนี้มีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อ่ะ อันนี้คือรูปคร่าวๆที่เราจะสร้าง เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นรูปจริงตรงบริเวณนี้ อันนี้เป็นรูปคร่าวๆนะคะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะ เรามาเริ่มสร้างกันเลย เราจะลาก ลากเส้นยาวก่อนก็ได้อ่ะ อ่ะ ห้าเซนติเมตร ถ้าในแนวตั้งกลัวไม่พอวาดในแนวนอนก็ได้นะคะ อ่ะ ลากไปเลย ห้าเซนติเมตร อ่ะ จากนั้น เราก็ใส่ชื่อ เอฟ จี ให้มัน ต่อไปด้าน อี เอฟ จี พอสร้างด้านแล้วนะคะ เราก็ต้องมาสร้างมุม หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา มุม F หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เราวัดเลย ให้ F ให้จุดปลายของเส้นนะคะ ที่เป็นตัว F เนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ แล้วก็เส้นศูนย์องศาอยู่รอบวงใน แล้วเราก็วัดเลยว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ นะ เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ เอาไม้บรรทัดออกนะคะ ต่อไปจะสร้างด้าน อี เอฟ ค่ะ เพราะตรงนี้เป็น F ใช่ไหม อ่า อี เอฟ เนี่ย สองจุดห้า หนึ่ง สอง สองจุดห้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่องศามุมด้วยว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อ่ะก็จะ ได้แล้ว มุมนี้ อ่ะต่อไป ทีนี้จะสร้างต่อยังไงล่ะ จะสร้างต่อยังไงเนี่ยได้แค่ข้างเดียว เราลองสร้าง อ่า เส้น อะไรนะ เส้นทแยงมุมนะคะ อ่า เราลากเลย จาก E ไป G เส้นทแยงมุมเนี่ยจะทำให้เราสร้างอีกฝั่งหนึ่งง่ายขึ้นนะคะ ลากบางๆแบบนี้ ต่อไปจาก มุม F นะคะ ลากไปให้ตั้งฉากนะ ต้องตั้งฉากเท่านั้นนะคะ ให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง E อี จี นะคะ ตั้งฉากก็คือ เก้าสิบ องศานี่เห็นไหม เป็นมุมฉากไหมคะ อ่า ถ้าเป็นมุมฉากแล้วเราลากเลย บางๆแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะสร้างอีกฝั่งหนึ่ง อ่า จาก จาก E ตรงนี้นี่ จากปลายเส้น E มาฝั่งนี้ อ่า สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ นี่ ต่อไปลากจากตรงนี้ อ่ะ อันนี้เป็น ตัว H นะคะ จากตรงนี้มาที่ G มันต้องได้ ห้า เซนติเมตร ถ้าไม่ได้ ห้า เซนติเมตรเนี่ยแสดงว่าเรากะผิดนะคะ อ่ะ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว E F G S นะคะ ที่มีด้าน E F ยาว สองจุดห้า ด้าน F G ยาว ห้า เซนติเมตร แล้วก็มีมุม E F G คือมุมนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อันนี้เราสร้างแค่ครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราจะใช้ หลักการเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก โดย ลากเป็นส่วนของเส้นตรง อี จี นะคะ ลากไป ต่อไป เราก็ เห็นมุม F ไหมคะ อ่ะ วางไม้บรรทัดไปให้ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง อี จี ที่เราสร้างไว้ ต้องตั้งฉากเท่านั้นนะคะ พอตั้งฉากแล้วเราก็ลากเส้นทแยงมุมบางๆ จากนั้นเราก็จะเริ่มสร้างด้าน อีกด้านหนึ่งคือด้าน อี เอช นะคะ โดยวัดจาก จากเส้นปลายของ ของส่วนของเส้นตรง อี เอฟ นะคะ คือที่ตรง E นั่นเอง ตรงที่ตัวอักษร E นะคะ ให้ได้ สองจุดห้า แล้วเราก็ลาก แล้วเราก็ตั้งชื่อว่าตรงนี้เป็น ตัว S นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรง อี เอช นั่นเอง จากนั้นเราก็ลากจากจุด S มาที่จุด G นะคะ ให้ได้ ห้า เซนติเมตรค่ะ เพื่อที่ จะได้เข้ากับคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่สองอาจจะดู เหมือนจะยากนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะคะ ะต่อไป เรามาดูกันที่ข้อที่สามค่ะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีความยาวของด้านคู่ที่ขนานกัน รวมกันได้ สิบเอ็ด เซนติเมตร และมุมหนึ่งมีขนาด หกสิบห้า องศา พร้อมกำหนดชื่อรูปสี่เหลี่ยม อ่ะ ด้านคู่ขนานนะ หน้าตาของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วแต่ว่าใครจะสร้าง แบบไหนนะคะ ขอแค่ว่ามีด้านคู่ที่ขนานกันหนึ่งคู่ อ่ะ เป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ เขาบอกว่า ด้านคู่ขนานรวมกันต้องได้ สิบเอ็ด คืออะไรก็ได้บวกกันคอยได้ สิบเอ็ด นะคะ ก็อาจจะเป็น เจ็ดกับสี่ หรือหกกับห้าก็ได้ อ่ะ หกกับห้า หน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะ อันนี้เป็นรูปคร่าวๆนะคะ แล้วก็มีมุมหนึ่งเนี่ย หกสิบห้า องศา อ่ะ มุมหนึ่งหกสิบห้า องศา อีกมุมหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นรูปคร่าวๆ แต่พอเราสร้างจริงเนี่ยเราจะได้แบบนี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในขั้นแรกเราเราสร้างเส้น เส้นฐานก่อน อ่ะ เราจะเอาเส้นฐานสักหกเซนติเมตร อ่ะ เราก็สร้างหกเลย จากนั้นเราก็วัดองศาของมุม ฝั่งนี้ อ่ะ ใช้ฝั่งไหนก็ได้นะคะ เลือกเป็นฝั่งซ้าย หกสิบห้า องศา จุดปลายของเส้นอยู่ที่กึ่งกลางไม้โปรเทคเตอร์นะคะ แล้วก็ศูนย์องศาเนี่ยก็ต้องแนบให้สนิทด้วย แล้วก็ดูว่า หกสิบห้า องศาอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ระหว่าง หกสิบ กับ เจ็ดสิบ นะคะ ก็คืออยู่แถวนี้ อ่ะ ก็ได้แล้ว หกสิบห้า องศา อ่ะ เราก็ลากเกินๆไว้ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลบทิ้งที่หลังนะคะ อ่ะ ต่อไป เราก็จะต้อง สร้าง อ่า อะไรอะ ด้านคู่ขนานอีกด้านหนึ่งให้ยาว ห้า เซนติเมตร อ่า มันจะเกิน แล้วถ้าเราลดเหลือแค่สี่ ถ้าเราลดเหลือแค่สี่ ถ้าเราลดเหลือแค่สี่ก็จะประมาณนี้ พอตรงนี้เป็นสี่แล้วข้างล่างก็ต้องไปเพิ่มใช่ไหมคะ ก็ต้องจากหกก็ต้องกลายเป็นเจ็ดเนาะ อ่า เราก็ไปเพิ่มมัน ให้มันเพื่อที่มันจะได้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์สั่งเรานะคะ อ่า พอได้แล้วเราก็ลากเลย อ่า เราก็จะได้สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ อ่า เราลบส่วนเกินออกเพื่อความสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นในการสร้างเนี่ยสมควรที่จะต้องใช้ดินสอในการสร้าง เพราะว่าเผื่อเราทำผิดเราก็จะได้ลบแก้ไขได้ง่ายนะคะ อ่า ได้แล้ว รูปสี่เหลี่ยมคางหมูตั้งชื่อ W X Y Z อ่ะ ชื่อเนี่ยอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ที่มีด้านคู่ขนานรวมกันได้ สิบเอ็ด เซนติเมตร ก็คือ ข้างบน สี่ เซน ข้างล่าง เจ็ด เซน อ่ะ อันนี้รวมกันก็ได้ สิบเอ็ด นะคะ มีมุมหนึ่งมีขนาด หกสิบห้า องศา ก็ตามที่โจทย์ต้องการค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ